สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีธนูนะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะ เราจะมาทำคลิปส่งท้ายปีเก่านะคะ ต้อนรับปีใหม่นะ เรามาเช็คพลังงานภาพรวมนะคะ รวมถึงความรักความสัมพันธ์และก็การงานด้วยนะคะ ว่าในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ที่กำลังจะมาถึงเนี่ย ภาพรวมของเพื่อนๆชาวธนูนะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะ ก็อาจจะเป็นการกล่าวถึง ช่วงเวลาคาบเกี่ยวของสิ้นปีรวมถึงภาพรวมของปีที่แล้วด้วยนะคะ มา เดี๋ยวเรามาดูกันสิ พลังงานภาพรวมอู้ของชาวธนูนะคะ คล้ายกับชาวพิจิกเลย เพื่อนๆได้ไพ่ Justice นะ อืม ก็มีความรู้สึกว่าโดยรวมๆแล้วเนี่ยสำหรับชาวธนู ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยจะเป็นปีที่เพื่อนๆจะได้รับความยุติธรรม ได้รับในสิ่งที่เราควรจะได้รับ แต่ว่าเราไม่ได้รับมาเนิ่นนานแล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ โอ้ เปิดมาด้วย Empress นะคะ สิบเหรียญนะ ไพ่ค่อนข้างสวยเลยนะคะ The World ขออภัยนะคะ ถ้าขออภัยนะคะ แบตมันเตือนจะหมด อาจจะไม่ได้เห็นไพ่ทั้งหมดนะคะ เพราะว่าพื้นที่มันมีน้อยนะ โอเค ภาพรวมของชาวธนูสวยมากๆเลย ก็มีความรู้สึกว่าในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีทองสำหรับชาวธนู ไพ่ใบเปิดมาเป็น Empress ตามด้วย สิบ เหรียญและ The World มันเป็นปีของความอุดมสมบูรณ์ เป็นปีแห่งการที่เราได้เฉิดฉายและเราจะได้เป็นตัวของตัวเอง เราจะได้เป็นคนที่เขาเรียกว่าไงดี ถ้าเราเป็นผู้หญิงก็คือเหมือนผู้หญิงที่ เอ่อ เป็นนางพญาที่นั่งอยู่บนบัลลังก์เลยนะคะ ถึงพร้อมไปด้วยทรัพย์สินเงินทอง ในเรื่องของครอบครัว ในเรื่องของความมั่นคง ในเรื่องของกวางว่าถ้าเกิดว่าใครที่อยากที่จะแต่งงาน หรือว่าอยากมีลูก เป็นปีที่ค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์น่ะ คือไพ่สามใบนี้มันเป็นคอมบิเนชันหรือมันเป็น มันเป็น เอ่อ องค์ประกอบของไพ่ที่แทบจะดีที่สุดแล้วนะของสำหรับของสำหรับไพ่ทาโร่ถ้าพูดถึงพลังงานโดยรวม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นปีที่รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ของชาวธนูมากๆนะคะ โดยเฉพาะในอย่างที่กวางบอกในเฉพาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ค่อนข้างโดดเด่นว่าถ้าเกิดว่าใครที่ กำลังมองหา ถ้าเกิดเป็นคนโสดนะ แล้วมองหาความรักความสัมพันธ์ที่ชัดเจน เรากำลังจะได้คนที่มีคอมมิตเมนต์ คนที่พร้อมที่จะมาลงทุนลงแรงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กับเรา แต่ถ้าใครที่มีครอบครัวแล้ว ความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวจะแน่นแฟ้น ถ้าใครที่มีแฟนแล้ว แล้วรอการแต่งงาน หรือว่าการขอการแต่งงาน การมั่นหมายหรือการย้ายมาอยู่ด้วยกัน การซื้อบ้านอะไรอย่างเงี้ย เป็นสัญญาณของการที่เหมือนกำลัง เขาเรียกว่าอะไรดีอะเป็นช่วงเวลาของการที่สร้างเนื้อสร้างตัว เก็บเงินเก็บทอง ซื้อบ้านสร้างครอบครัว แล้วก็เราน่าจะกำลัง ถ้าเราเป็นผู้หญิงนะคะ เรากำลังจะได้เจอคนที่เขาพร้อมที่จะออก action น่ะ เขาพร้อมที่จะดูแล support take care เรา ถ้าเราเป็นผู้ชายเนี่ย เราก็พร้อมที่จะเป็นหัวหน้าครอบครัว คือเป็นไพ่ของครอบครัว เป็นไพ่ของความสุขสันต์ ถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยจากไพ่ตรงนี้ก็รู้สึกว่าเป็นปีทองของชาวธนู โดยเฉพาะในเรื่องความรักความสัมพันธ์ แล้วก็ในเรื่องของครอบครัว การงานเนี่ยอาจจะยังไม่เห็นโดดเด่นสักเท่าไหร่ แต่เรื่องของการเงินเนี่ยค่อนข้างเด่นเหมือนกัน แต่ว่าอย่างชาวพิจิกเนี่ยการงานค่อนข้างปัง แต่ความสัมพันธ์เนี่ยก็จะดูเฉยๆ ไม่ได้แย่ แต่ว่าไม่ได้มีอะไรโดดเด่นนะคะ แล้วก็กวางรู้สึกว่ามีสัญญาณที่ เดี๋ยวกวางขอขยายนิดนึงนะคะ อืม อู้ แต่ทีนี้ต้องมีความระมัดระวังนิดนึง ในช่วงกวางรู้สึกว่าในช่วงปลายๆปีของ หกเจ็ด เนี่ย มันมีสัญญาณของการที่มีความเข้าใจไม่ตรงกัน แล้วก็บางครั้งเนี่ยอาจจะมีเรื่องของรักซ้อน อาจจะมาจากฝั่งเราหรือฝั่งเขาเนี่ยเป็นไปได้ทั้งสองอย่างเลย แล้วก็ขอขยายอันนี้นึงนะ มันจะมีความตึงๆ แล้วก็มีปากมีเสียงเป็นไปได้ในช่วงปลายๆปีจริงๆด้วยแหละ มีในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ ต้องระมัดระวัง มากๆในช่วงปลายๆปี มันจะมีสัญญาณที่มีจะมีบุคคลที่สามที่อาจจะเป็นเหมือนคนที่เด็กกว่า อาจจะมาจากฝั่งเราหรือฝั่งเขา อาจจะโผล่มาจากสายงานหมายถึงว่าเป็นเพื่อนร่วมงานของเราหรือเป็นเพื่อนร่วมงานของเขาอะไรอย่างเงี้ย ที่เข้ามามีอิทธิพล ที่ทำให้ความสัมพันธ์ที่เรามีอยู่ที่มันดีที่มันแน่นแฟ้นอยู่อย่างเงี้ยอาจจะมีการสั่นคลอนไปได้ อืม แต่ว่ากวางยังไม่เห็นสัญญาของการเลิกลาอะไรเงี้ยนะ แต่ว่า มันค่อนข้างเด่นชัดว่ามันจะมีในเรื่องของ การทะเลาะเบาะแว้ง แต่ว่าสุดท้ายนะไพ่โดดออกมาเอง คือยังไงก็ตามเนี่ย ต่อให้มันจะมี เรื่องราวอะไรก็ตามเนี่ย แต่ความสัมพันธ์ที่มีเนี่ย มันก็น่าจะยังไปต่อได้ แต่แค่มันมีบททดสอบเข้ามาเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวขอดูเรื่องงานหน่อย เรื่องงานไม่ค่อยขึ้นเลยนะคะ ถามว่าเรื่องงานเป็นยังไง กวางว่า มีบางช่วงที่รู้สึกว่ามันต้องตัดสินใจ รู้สึกว่าเหนื่อย แต่เราพยายามที่จะ คืองานน่ะ กวางว่าโดยตัวตัวงานเนี่ย มันยังตอบโจทย์เราอยู่ แล้วก็ยังสร้างเม็ดเงินให้เราได้ดี แต่ว่า ขอดูหน่อยซิว่าปัญหามันคืออะไร กวางว่ามันมีความอิ่มตัวในเรื่องของการงาน คือเรารู้สึกว่า คืองานเนี่ยมันงานเนี้ยมันยังเป็นงานที่ดีอยู่ แต่เราอาจจะมีความลังเลว่าเราอยากที่จะก้าวกระโดดไปมากกว่านี้ไหม หรือว่าเราอยากจะท้าทายตัวเองไปมากกว่านี้หรือเปล่า เพราะก็รู้สึกว่างานที่มีอยู่เนี่ยมันค่อนข้างนิ่ง คือมันดีอยู่แล้ว แล้วมันก็จะยังดีต่อไป แต่มันเหมือนมันไม่ท้าทายอะ เนี่ยเรามีความลังเลอะเราอยากได้อะไรที่มัน challenge กว่าเดิม เราอยากได้อะไรที่มันท้าทายเราอยากก้าวกระโดดไปมากกว่านี้ ที่ถามว่ามีโอกาสใหม่ๆเข้ามาไหม ถามว่ามี แต่กวางว่าไพ่ก็ยังแนะนำว่างานที่มีอยู่ตอนนี้ มันน่าจะดีกว่า ดีที่สุดเท่าที่มีอยู่ตอนนี้ คือหมายความว่าถ้ามีโอกาสไหนเข้ามาอีกอะ ต่อให้เราลังเลอะ ถ้าเราเลือก ถ้าเราเลือกก้าวที่จะไปโอกาสใหม่เนี่ย อาจจะไม่ดีเท่าโอกาสเดิม เออ แต่กวางไม่ได้บอกว่าต้องให้เชื่อไพ่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวให้ไพ่คำแนะนำดีกว่านะคะ <coughs> ขออภัยนะคะ คันคอนะ Polarity นะคะ Friendship แล้วก็ Strength มันเป็นช่วงเวลาที่ คือเราค่อนข้างที่จะมีความ strong แล้วก็ความเข้มแข็ง แล้วก็ความแน่นแฟ้นของความเป็นเพื่อนฝูง หรือว่าความเป็นครอบครัวเนี่ยค่อนข้างดีมากๆ แต่ว่าเราเองอะ อย่างที่กวางบอกนะ เราจะมีความลังเล ลังเลเกิดขึ้นในใจในเรื่องของการงาน เพราะรู้สึกว่าความลังเลเนี้ยบางทีมันอาจจะมีเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วยในช่วงปลายปลายปี เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังว่า พอความรักบางทีมันอาจจะอิ่มตัวด้วยก็ได้ทั้งสองอย่างทั้งงานทั้งความรักเลยอะ พอมันถึงจุดอิ่มตัว มันมีอะไรที่หวือหวาเข้ามาใหม่อะ มันอาจจะท้าทายทำให้เรา เหมือนกับ มันมาสั่นคลอนและกันเออความมั่นคงที่เราเคยมี Focus on love นะคะ แล้วก็ spend quality time together ไพ่ยังบอกว่าให้เราอะโฟกัสว่าความรักอะมันมันไม่ใช่แค่เรื่องฉาบฉวย แต่มันคือความมั่นคงแล้วก็ให้เราพยายามใช้เวลาร่วมกันกับคนที่เรารักเยอะๆ มันจะทำให้ มันจะทำให้ความสั่นคลอนมันน้อยลง มันจะทำให้ความหวั่นไหวไหวหวั่นมันน้อยลงเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันมีอ่ะมันดีอยู่แล้ว แต่ระมัดระวังอย่างเดียวคือระมัดระวังใจของเราเองที่มันอาจจะแกว่งไปนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวธนูนะคะ เดี๋ยวเนี่ยแล้วก็มาพบกันใหม่ค่ะ ในคลิปประจำเดือนหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ